สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาลงทะเลกับนาดา เดินไปเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะหาหอยได้หรือเปล่า ไม่แน่อาจจะเจาะหอยด้วยครับบอลเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ก็จะมีกระปุกไส้นะครับ แล้วก็ที่เจาะหอยแล้วก็ ที่งัดหอยนะ นี่ ไปครับ น้ำกำลังสวยเลย พอดีเลยครับนี่ ไปลุย โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย หอยเลยยิบมา
ไม่ไม่อ่ะ
ไหนมาดูดิ ไหนอ่ะ
นั่นหนก โอ้ย
หอยอะไรอ่ะ
โอ้ยนั่นนั่น
อุ้ยนี่หอยครางหรือเปล่านี่อาปากใหญ่เลยนี่
โอ้ยกลาง
โอ้โห ไม่ได้ลงเลนานเลย หาหอยคราง
เอาอันนี้ไม่ใช่กลาง มองไป
เอาไหมนี่
อืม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 
ไม่เอาเหรอ เล็กไปเล็กไป
อืม
หอยกลมปากฮุบไปเลย
ไปก่อนกลมดิน
นี่ก็หอยครางอีกนี่ โอ้ ตัวขนาดนี้ก็กินอร่อยนะบอลวะ
มันเนี่ยขนาดนั้นอ่ะ
แต่มันอาจจะเล็กไป เนี่ยขนาดนี้ครับ ไม่เหนียวพอดี
เออกลม
ได้ได้เลย
ก็เลิกนิดเดียว
ตัวแค่นั้นน่ะ นี่ เล็กเย้ไม่รู้อ่ะ อืมเล็ก ไปเดินออกไปครับ
เป็นง่วง
นี่ครับปากหอยกลม อืม เอาได้ครับ ได้ตัวนึง โอ้พี่แจ็คกับน้องมาด้วย ไปครับเดี๋ยวบอลจะเดินไปฝ่ายนู้น นั่นครับปากหอยครางจะเป็นสองรู นี่ครับดำๆตรงนี้เลย อันนี้ตัวน่าจะใช้ได้เลยนะ อืม เอาไปด้วยนะ ปลาหอยเยอะมากๆเลย แต่อาจจะตัวเล็กครับนั่นก็ฉาย เยอะเลยครับนี่ก็ฉาย แต่อาจจะตัวเล็กนะ ลูกกระปลาหอยครางครับ แต่ว่าเล็ก อู้นี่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 หอยคราง กินได้ละ อันนี้น่าจะเป็นหอยข้าวครับ ไปนี่ละ นี่ ได้ละ นี่ครับ โอ้ หอยคลางหอยคลาง นี่ปาก อันนี้ปากแปลกๆจังเลยครับนี่ สองรูดำๆตรงนี้ น่าจะเป็นลูกผสมหรือเปล่า โอ้โหใช่จริงนี่ครับเหมือนกับหอยกลมกับหอยลายผสมกันเลย นี่ครับ นี่ครับเจอหอยครางตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนู้นตัวนึงข้างหน้าข้างหน้า โอเคเอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ ปากมันยุดฉีดดินเลย เอาที่งัดมา ออกเลย นี่ครับ โอ้ย <laughs> ได้แล้วครับ นู่พี่แจ็คมาแป๊บเดียวได้ไปเกือบครึ่งทุ่งเลยนี่ โอ้ โอเคพี่แจ็ค
มันอ้าปากเยอะ
อ้าปากเยอะเนาะ
ก็น้ำไม่ เนี่ย
ได้ดูได้เยอะยัง เอามาดู
เยอะเยอะเยอะว่าแจ็คแล้ว
ไอ้ยะ
ไม่อยากให้แจ็คเยอะกว่า
โอ้ได้หอยข้าวสามลูกเลยนะ
เยอะ
โอเค
อันอันนี้
หอยคลาง นี่ครับอีกตัวนึงหอยคลาง โอ้หอยกลม ตัวเล็ก เอาแต่หอยคลาง เจออีกครับ หอยคลางเยอะจังอู้นี่เจออีกนะ เอาตัวนี้กัน อืม โอ้ติดดินออกมาด้วย นี่ครับอีกตัวหนึ่งตรงนี้ อืม
เขาคิดถึงกันหรือเปล่านะ
เจออีกครับหอยคลาง โอ้เอาไว้นี่งัดดีวะเจ็บเล็บ อืม ได้ละ
มันมันสะสมแล้วมัน
เจออีกครับนี่
ไม่พี่หญิง พี่หญิงกินไปสิบกว่าตัวปูดอง น้ำของบอลเนี่ย
อืม
สดๆแล้วดองสองสามวันกินได้นะ อร่อยมาก เราเองไม่กล้ากินหรอกตัวเดียวโอ้ สุขภาพไม่น่า
โอ้ยตัวเล็ก
แล้วเนี่ย แล้วบอลหาย ยัง
เจออีกครับนี่ หอยคราง
ไปหาหมอแล้ว ที่ไปหาหมอเมื่อวาน
อืม
ไปฉีดยาแมวกัดมาเข็มสุดท้าย
เจออีกครับนี่ หอยครางเยอะมากเลยตรงนี้
แล้วเลยไม่ต้องหักโหม
อืม
อยากเลยแกทำไมจะไม่อยากอะจริงอะ
หอยครางอีกครับนั่น
ที่หยุดเมื่อวัน วันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
วันเสาร์อะไปทำบุญนั่นแหละพรุ่งนี้หยุดดีไหม
เจออีกครับหอยคราง
หยุดสักวัน ดีแต่ว่าก็เสียใจลูกค้าด้วยพอปิดร้าน
อืม
พอปิดร้านปุ๊บลูกค้าหายสองวันเลย ยอดตกเลยอะ เป็นครึ่งเลยอะ ใช่ คุยกับลูกน้องเยอะ
นี่นี่นี่ อ้าปากอยู่เลยครับ หอยครางอันนู้นตัวหนึ่งด้วย
มันพูดอยู่เรื่องเดิม
อืม อันนู้นน่าจะตัวเล็กหรือเปล่า อืม ได้อยู่ครับเอาไป กินอร่อย โอ้ได้แต่หอยครางเยอะเลย นั่น
ไม่รู้มันมีเมียน้อยไหมนั่น
โอ้โหปากใหญ่เลยนั่น นั่นครับ น่าจะตัวใหญ่ บอลจะเอาตัวเล็กไปกินนะครับแต่ว่าตัวใหญ่นี่จะเอาไว้ตกปลา นี่ นั่นครับปาก อันนี้จะดูยากหน่อยครับตัวนี้อยู่แปลกๆด้วย ใช่จริง นี่ ตัวใหญ่เลย นั่นครับ ปากใหญ่เลย อืม นี่ครับ ตรงนี้ก็มีหอยตาราบอยู่นะ หนึ่งตัว สองตัวข้างหลังครับ อันนี้หอยจอปากแดง ตรงนี้ก็มี นี่ครับ ตัวนึง มา ลองจอดู เอาตัวนี้ก่อน อืม ออกเลย นี่ครับ เอาไปกินครับ ปากมันด้วยนี่ คาด เอาไป อันนี้หอยจอปากแดงครับตัวนี้ อืม อืม ได้ละ อันนี้อยู่ในน้ำเลยตัวนี้ โอ้ ออกแล้ว อืม รุดแล้วครับ นี่ ตรงนี้ตัวหนึ่งด้วย อืม อือหือ ได้แล้วครับ หนึ่งตัว สองตัวครับ อยู่ในน้ำเลยอะ โอเค เดี๋ยวบันตอกไปนะ ออกแล้วครับ ได้แล้ว อันนี้ด้วย นั่นครับตัวหนึ่ง ไว้ตาลาบ นี่ครับ ระวังเลยนะ บาดเจ็บเลย ทุบออกก่อน ออกเลยครับ อันนี้หอยจอปากแดงทั้งนั้นเลย เริ่มจะมืดแล้วครับ มาครับเดี๋ยวมันจะลวกหอยนะครับนี่ล้างมาเลย หอยกลมหอยคางแล้วก็หอยข้าวนะครับ น้ำเดือดแล้ว ลงไปเลย เสร็จแล้วครับลวกแป๊บเดียวเอง นี่ครับหอยกลมโอ้โหน่ากินมาก น้ำจิ้มครับแล้วก็มีผักสลัด แล้วก็ หอยนะครับ หอยตลับ มาครับเดี๋ยวจะชิมให้ดูสักตัวสองตัวนะ สวัสดีครับ มาครับได้เวลาชิม โอ้ หอยกลมนี่มันจะบอกนะครับว่าเนื้อหวานมากนะ จัดไปเลยสี่ห้าตัว ในคำเดียว เพราะว่าตัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับตัวเล็ก ใส่ไปเลย ห้าตัว ให้เต็มช้อนมาเลย โอ้แต่ถือว่าเนื้อเยอะนะครับนี่ ส่วนมากเขาจะมาทำน้ำพริกกันนะครับหอยนี่หรือว่าพัดใส่ใบโหระพาก็ด้วยนะ นี่ครับดู ซี่น่ากินอยู่นะครับ เยิ้มๆไปเลย อืม อือหือ หวานมาก อืมแมวแมวบอล มานี่ แมว ร่อย อืม อืมออกแล้ว นี่ครับเนื้อ มาครับชิม อืม เนื้อหวาน อืม ตัวขนาดนี้พอดีเลย เต็มเต็ม อือหือ สดมาก หอยข้าวครับ สองตัว กินคนเดียวครับนาด้าทำงานอยู่ เดี๋ยวเรียกไว้นาด้าด้วยนะ เอาตัวเลย น้ำจิ้มเยิ้มๆนะครับ อร่อย อืมหอยกลมอร่อยมากเลย เยิ้มๆไปเลย แซ่บ คนใต้ก็ว่าอร่อยแรงครับ ต้องมีมีดนะครับ หรือเมามา เพราะว่าถ้าลวกนานไปหน่อยครับก็จะเหนียวนะ ประมาณนี้แหละ โอเค อืม พอดีกินเลย อืมโอเค ตัวเมื่อกี้ออกแล้วครับ สดมาก เลิกงานเลยครับมีน้ำมาตุ้มแล้วนะวันนี้ มาครับเดี๋ยวบอลจะชิมอีกคำหนึ่งนะ ที่เลือกแกไปนาดาด้วยนะ มาครับลาไปด้วยหอยกลม จัดไป โอ้โห ก็หมัก อืม จิ้มหอย นางรมอีกสักคำนะครับดูว่าหอยตาลาบนะ สามตัวไปเลย เยิ้มๆ อืม สองกงเลย ก็หมัก โอเคครับไปละ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายครับ